ในยุคดิจิทัลนี้ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตและการทำงานนะคะ รวมถึงความก้าวหน้าของ เอ ไอ ก็ได้เห็นแนวทางของพรรคการเมืองต่างๆค่ะ ที่นำเรื่องของเทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามาในการหาเสียงและการผลักดันนโยบายนะคะ แล้วประชาชนควรจะต้องตื่นตัวอย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิช ประธาน TDRI ค่ะได้เห็นสัญญาณการเตรียมใช้เทคโนโลยีกับ เอ ไอ เข้ามาบริหารประเทศกันอย่างคึกคักเลยนะคะอาจารย์
ครั้งนี้มีความตื่นตัวนะครับ เพราะเทคโนโลยีพัฒนาไปเร็วมากนะครับ แล้วพรรคการเมืองต่างๆ ก็เสนอว่าจะทำนโยบายในการใช้เทคโนโลยีสารพัดนะครับ รวมทั้ง เอ ไอ ด้วยในการให้บริการประชาชนครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ดูกันว่าพรรคการเมืองมองเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างไร และควรปรับวิธีมองอย่างไรด้วยครับ
ถ้าไปดูพรรคการเมืองในต่างประเทศก่อนค่ะ ได้นำ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในการบริหารในการผลักดันนโยบายอย่างไรคะ
ก็มีตั้งแต่ใช้ระดับพื้นฐานนะครับ ไปจนถึงแบบเรียกได้ว่าอาจจะหลุดโลกไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือพรรคการเมืองชื่อพรรคสังเคราะห์นะครับ Synthetic Party ในเดนมาร์กนะครับ เสนอว่าจะให้ เอ ไอ เป็นหัวหน้าพรรคนะครับ พรรคนี้ก็จะมีมนุษย์นะครับมาสนับสนุน เอ ไอ อยากจะรู้อะไรไปถาม เอ ไอ แต่ว่าเวลาไปโหวตเสียงในสภายังจะใช้มนุษย์อยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นความต้องการทำให้ประชาชนตื่นตัวเรื่อง เอ ไอ มากกว่าจะเอาจริงๆนะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะชวนคุยวันนี้ก็คือพรรคการเมืองนะครับควรจะติดตามและเข้าใจเทคโนโลยี และจะทำให้สามารถพัฒนาประเทศได้อย่างมีทิศมีทางที่ถูกต้องนะครับ และควรจะเข้าใจลึกซึ้งพอที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ครับ
แต่แนวทางในไทยที่น่าจะเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับการใช้ เอ ไอ และเทคโนโลยีต่างๆจากนโยบายของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรคะ
พบว่าหลายพรรคการเมืองนะครับ อย่างน้อย สี่ พรรคการเมืองที่สำคัญครับ อยากจะทำบริการรัฐบาลดิจิทัลนะครับ เพื่อเพิ่มความโปร่งใสให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลอยากจะทำบริการรัฐบาลทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือพรรคไทยสร้างไทยนะครับ ที่อยากทำรัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบนะครับ ตลอดจนพรรคเพื่อไทยที่แจกอุปกรณ์ดิจิทัลใช้งานด้วยนะครับและพรรคการเมืองเหล่านี้นะครับ ผมไปอ่านเอกสารพรรคการเมืองดู เข้าใจว่าพรรคเข้าใจนโยบายได้ค่อนข้างดีครับ ว่าจะทำรัฐบาลดิจิทัลให้สำเร็จนะครับ จะต้องเปิดเผยข้อมูล จะต้องเชื่อมข้อมูลแต่ละหน่วยงานเข้าด้วยกัน และหลายพรรคนะครับ ระบุได้ถูกได้อย่างตรงจุดว่าจะต้องแก้กฎระเบียบต่างๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะระเบียบขออนุญาตอนุมัตินะครับ การจะแปลงบริการที่ไม่ควรต้องทำ เช่นไม่ควรต้องขออนุญาตให้มาเป็น บริการที่ขออนุญาตทางออนไลน์ได้ก็จะมีประโยชน์แต่จะมีไม่มากไม่เท่ากับการแก้กฎหมายและเลิกการขออนุญาตเหล่านั้นไปเลยนะครับนี่ก็คือก้าวสำคัญนะครับถ้าทำรัฐบาลดิจิทัลได้สำเร็จก้าวต่อไปของประเทศไทยก็คือทำเศรษฐกิจดิจิทัลครับ
แต่ในช่วงเวลานี้ก็เริ่มเห็นหลายๆพรรคโฆษณาการใช้ เอ ไอ แล้วก็เริ่มนำมาประยุกต์ใช้บ้างแล้วนะคะอาจารย์
เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นมากครับจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าหลายพรรคการเมืองอยากจะใช้ เอ ไอ ครับมีตั้งแต่ใช้ในเรื่องหาเสียงเลือกตั้งครับพรรคเสรีรวมไทยเพิ่งเปิดตัวนะครับว่าเดี๋ยวนี้โปสเตอร์หาเสียงจะใช้ เอ ไอ วาดให้ครับนั่นก็คือสีสันอย่างหนึ่งนะครับมีพรรครวมไทยสร้างชาติอยากจะใช้ เอ ไอ ในการรักษาพยาบาล พรรคไทยสร้างไทยนะครับจะใช้ เอ ไอ ในการวิจัยด้านเกษตรครับพรรคก้าวไกลนะครับ เอ ไอ ไปจับโกง เอ ไอ ไปแก้ปัญหาช้างป่าครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ายังอยากจะเห็นภาพรวมนะครับว่าประเทศไทยควรจะมียุทธศาสตร์ เอ ไอ อย่างไรเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับส่วนนี้อยากให้พรรคการเมืองช่วยกันคิดต่อครับ
นอกจาก เอ ไอ เรื่องของ บล็อกเชน บางพรรคก็พูดถึงด้วยนะคะ จะนำมาใช้ได้จริงไหมคะอาจารย์
บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เคยเป็นกระแสนะครับแต่ว่าตอนนี้คงเรียกได้ว่ากระแสในการใช้งานจริงตกลงไปมากแล้วนะครับเพราะบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับถ้าฐานข้อมูลใหญ่ๆนะครับจะทำงานช้ามาก หลายโครงการจึงถูกยกเลิกไปแต่ว่าพรรคการเมืองนะครับยังมุ่งเน้นบล็อกเชนนะครับเอาบล็อกเชนมาใช้หลายเรื่องเจตนาเป็นเรื่องที่ดีนะครับเช่นจะเอาบล็อกเชนมาให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นให้ลงคะแนนเสียงหรือว่าโหวตกันทางออนไลน์ครับแต่ไปเสนอว่าต้องโหวตผ่านบล็อกเชนหรืออยากจะให้รัฐบาลนะครับเก็บเอกสารสิทธิ์ของประชาชนนะครับในรูปออนไลน์ท่านก็บอกว่าเก็บในบล็อกเชนเสมือนบล็อกเชนเป็นของมหัศจรรย์นะครับที่ทำแล้วจะแก้ปัญหาได้จริงๆบล็อกเชนก็เป็นเพียงฐานข้อมูลแบบหนึ่งครับหรือบางพรรคการเมืองนะครับอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าถ้ามีบล็อกเชนจะช่วยทำให้ประกันราคาสินค้าเกษตรได้ดีขึ้นช่วยระดมทุนจากต่างประเทศได้นะครับของอย่างนี้มันต้องมีปัจจัยพื้นฐานมากกว่าการใช้ฐานข้อมูลที่วิลิศมาหราแบบบล็อกเชนแค่นั้นครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันมากเลยนะคะ ก็คือ Metaverse เรื่องของเงินดิจิทัล เรื่องนี้จริงๆคนไทยเองก็อาจจะงงๆอยู่นะคะ มีข้อสังเกตอย่างไรคะอาจารย์
เมื่อปีหนึ่งสักผ่านมานะครับสองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่ตอนนี้กระแสก็ตกไปเหมือนกันแต่แม้กระแสในวงการจริงๆตกไปนะครับกระแสความสนใจในหมู่พรรคการเมืองนะครับยังดูเหมือนไม่ตกครับมีบางพรรคการเมืองเสนอเอา Metaverse นะครับมาใช้ส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งก็คงไม่เสียหายอะไรแต่จะหวังผลมากอาจจะไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่แล้วก็มีพรรคการเมืองใหญ่นะครับคือพรรคเพื่อไทยซึ่งประกาศจะแจกเงินดิจิทัลคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็คงมีประเด็นที่พูดคุยกันได้มากมายพรรคเพื่อไทยยังเสนอนะครับ สนับสนุนเงินดิจิตอลของธนาคารประเทศไทย เข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยอยากจะเห็นการใช้เงินดิจิตอลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกับประชาชนครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูฝั่งแบงก์ชาติเพิ่งออกข่าวมาไม่กี่วันก่อนนะครับว่าแน่นอนครับว่าเงินดิจิตอลของธนาคารประเทศไทยนะครับจะมีประโยชน์ในบางลักษณะ เช่นในการชำระเงินต่างประเทศนะครับระหว่างองค์กรกับองค์กรด้วยกันของอย่างนี้จะใช้ได้และเหมาะสม แต่ถ้าจะใช้เงินดิจิตอลนะครับกับรายย่อยๆอย่างประชาชนทั่วไปไปซื้อของไม่มากนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเร่งรีบ เพราะประเทศไทยมีพร้อมเพย์มีระบบ online payment ใช้ได้อย่างคล่องตัวอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าสิ่งสำคัญที่พรรคการเมืองควรต้องคิดนะครับก็คือควรจะรู้เท่าทันแล้วก็เข้าใจจริงๆนะครับอย่าไปตามกระแสครับเพราะกระแสมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปได้ ถ้ากระแสไปแล้วเรายังมาเชียร์อยู่ เราก็อาจจะเรียกได้ว่าดูตกรุ่นไปนิดหนึ่งก็ได้ครับ
สำหรับนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆ ควรที่จะมีแนวคิดอย่างไรเพื่อขับเคลื่อนทั้งประเทศค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเทคโนโลยีสำคัญ ถ้าเกิดพรรคการเมือง ถ้าเกิดรัฐบาลตามไม่ทันเทคโนโลยีนะครับ ประเทศก็จะไม่มีอนาคตนะครับ เพราะเทคโนโลยีจะกำหนดความสามารถในการแข่งขันครับ และสิ่งที่ผมดีใจก็คือหลายพรรคการเมืองอยากจะสร้างบริการรัฐบาลดิจิทัลในการบริการประชาชน ผมก็อยากจะเชียร์ให้ช่วยกันทำให้สำเร็จครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรชมเชยอย่างยิ่งครับ แต่มีอีกหลายเรื่องที่ผมคิดว่าพรรคการเมืองนะครับยังอาจจะมองเทคโนโลยีง่ายเกินไป มองเป็นของมหัศจรรย์ที่จะเสกออกมาได้นะครับ เรียกได้ว่าตามกระแสมากเกินไปนิดหนึ่ง อยากจะเห็นพรรคการเมืองนะครับที่เตรียมตัวเป็นรัฐบาลนะครับ เข้าใจเทคโนโลยีอย่างลึกซึ้งนะครับ เพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ที่สำคัญครับหลายพรรคสนใจ เอ ไอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ตื่นเต้น แต่ยังไปประยุกต์ใช้ทีละด้านสองด้านกันอยู่ จริงๆ เอ ไอ มีศักยภาพมากกว่านั้นครับ ควรจะคิดยุทธศาสตร์การใช้ เอ ไอ ในภาพรวมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของคนไทยและของธุรกิจไทย และประเทศไทยก็จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างที่ท่านอยากจะเห็นกันครับ ก็ขออนุญาตฝากข้อคิดบางประเด็นไว้ครับ
เอาละค่ะ เรื่องเทคโนโลยีมองข้ามไม่ได้ในยุคนี้นะคะ ทั้ง เอ ไอ ทั้งเงินดิจิทัล และหลายๆเรื่องที่อาจารย์อธิบาย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ